ไม่รู้ไม่อยากพูดนะเพราะว่ามันก็เลื่อนไปเรื่อยๆตอนนี้
ได้เลิกยัง
ไปปีนี้แน่นอนค่ะ
แน่นอน
อือหือ
เห็นบอกว่าไปช็อปต้นโอลิฟมาแม่ปลาถามในไอจีว่าแบบทายซิยาย่าซื้อไปกี่ต้นเหมือนเหมือนจะหลายต้นเลย
หลายต้นค่ะหลายต้นค่ะเป็นส่วนตัว ทุกคนรู้อยู่แล้วหนูเป็นคนหนูเป็นคนชอบต้นไม้ แล้วแบบ อยากอยากมีพื้นที่ที่เขียวมากๆจริงๆเพราะตอนนี้ก็อยู่แบบคอนโดใช่ไหมคะมันไม่ค่อยมีพื้นที่เขียวเลยก็หลายต้นอยู่ค่ะ
ความหมายของต้นโอลีฟนี่ค่ะเราเราให้ความหมายของมันว่ายังไงบ้าง
เออเราเชื่อยังไงบ้าง
มันสวยค่ะ
แค่สวยเลย
ใช่ค่ะมันสวยค่ะแล้วก็ชอบชอบต้นที่แบบแบบมันจะแยกออกตัวจากกันนิดนึงไม่ได้ชอบต้นที่แบบปุ๊บอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าคนก็จะมีความเชื่อเรื่องว่าแบบเป็นต้นไม้มงคลด้วยนะอะไรเงี้ยใช่สำหรับใครที่แบบสร้างบ้านอะไรเงี้ยค่ะเราเรารู้ความเชื่อนี้ไหม
เหรอคะ ไม่รู้แค่รู้ว่ามันสวย
ไม่รู้ อ๋อแสดงว่าเราเลือกจากความชอบความสวยไม่ได้แบบเออเป็นเรื่องดวงขนาดนั้นฮวงจุ้ยขนาดนั้นใช่ไหม
อือหือ ค่ะ
บาน
ค่ะ
บานไหมครับบ้านบานไหมฮะบานปลายไหมฮะ
งบบานไหม
ปลายไหมคะ
บานปลาย
คุ้ม
คุ้มนี่
โอ้ คุ้มเป็นที่จ่ายไปมันคุ้มแล้วถูกไหมคะ
แสดงว่าบานปลายแต่คุ้ม
มันคือมันคือความสุขทางใจ
เออ
อ่า
และมันคือแบบ สิ่งที่เราเห็นแล้วมันทำให้เรา complete
นี่ ก็คือว่าไปเห็นปุ๊บก็เติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อย
ก็มีต้นหนึ่งที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน list
ๆอ๋อ
เพราะว่าน้องเขาใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยพี่วิทย์ก็กุมหัวนิดหน่อยว่าเอ๊ะฉันจะวางตรงไหนนะ
อืม เออ
แต่ว่า อย่าว่าว่าหนูนู่นนี่นั่นเลยนะแต่ว่าหนูเห็นตอนนี้แล้วแบบ connect ว่าแบบโอ้ต้องอยู่ในบ้านฉันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีมุมไหนหรือว่าห้องไหนของบ้านไหมคะที่แบบทำเป็นพิเศษอย่างเงี้ยเออ
มุมโปรดมุมโปรด
ห้องนี้แหละของฉันอะไรอย่างเงี้ย
ห้องนอนเหรอคะ น่าจะอืมอืมอืม
อ๋อ
ทั้งหมดทั้งมวลอะไรอย่างเงี้ยครับห้องด้วยอะไรด้วยมันบานปลายไหมแบบงบที่ตั้งไว้กับตอนเนี้ย
อืมไม่ค่อยนะคะ
บานปลายเยอะไหมยายา
ไม่นะ
มองคุณแม่
ทำไมมองหน้าแปลก
อันนี้ถึง
หนูว่าปกติหนูว่าแบบอย่า
เออ
อือหือ
อันนี้แบบหลักแบบ
ไม่ถึงร้อย
กลมๆนะนะถึงร้อยล้านไหม
ไม่รู้
อ่
ไม่รู้
หนูไม่รู้
าเราไม่รู้จริง
แสดงว่าตัวเลขน่าจะตกใจ
โอ๊ย
อ๋อ
ว่ามา
แต่แต่ไม่ได้มีปัญหา
แสดงแสดงว่าตัวเลขน่าจะน่าตกใจ
ไม่ถึงค่ะ
ไม่ถึงร้อย
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ล้านอืมเก้าสิบเก้าพอ
อ่า
ไม่ถึงมันมันคือบ้านพักตากอากาศค่ะ
เออ
มีมีแบบว่าไม่ลง
เราไม่ได้มันไม่ได้แบบแบบ ขนาดนั้นใช่
เออ
แต่เราก็ไม่ได้มี limit
บ้านชั้นเดียว
อ๋อเหรอ
อือหือ
บ้านฮิวใจ เนี่ย
อะไรนะคะ
บ้านที่พักใจ
บ้านฮิวใจ
บ้านฮิวใจ
บ้านที่ใจ
ใช่ค่ะก็ พ่ออยาก
อืม
เพื่อนพ่อเยอะมากค่ะตรงนั้นก็เลย
อ่า
อืม อย่างที่บอกว่าเราขยายเวลาไปเรื่อยๆไม่กล้าบอกว่าวันที่จะเข้าไปอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
วันไหน
วันไหนเราเรามีแผนไหมหมายถึงว่าอยากจะไปพักจะไปอะไรอย่างเงี้ย
กว้าง
ไม่มีไม่มี plan เราไม่มีแบบมันไม่ได้ดูวันว่าต้องเข้าวันไหนเลยค่ะก็เมื่อไหร่ที่เสร็จแล้วก็ว่างก็ค่อยไปค่ะ
อืม
Yeah.
แสดงไม่ถึงขั้นต้องดูฤกษ์ดูยามขนาด
ไม่
No ไม่ค่ะไม่ขนาดนั้น
นั้นใช่ไหมคะ
มันแบบเลิกทางใจค่ะ
เรื่องทางใจด้วย
เราภูมิใจไหมบ้านหลังเนี้ยจากน้ำพักน้ำแรง
สวย
สวย
อย่าง
เป็น
บ้าน
อย่างตอนนี้
หลัง
สวย
เออ
วินาทีที่อย่างตอนนี้ไปดูบ้านหรืออะไรเงี้ยมันเป็นไงความรู้สึกมันเป็นไงบ้างพอเราเห็นแบบเป็นรูปเป็นร่างแบบว่าใกล้แล้วอย่างเงี้ยภูมิใจหรือแบบเป็นยังไงบ้าง
ภูมิใจมัน it's a sweet มันเป็นบ้านที่แบบหน้าตาน่ารัก เหมือนกับเจ้าของเลย
เออจ้า
ก็เลยรู้สึกว่าแบบ complete ดีค่ะ อือหือ
เออ
พี่แต่ว่า
อันนี้
พี่แบร์มีมีมีพี่แบร์มีส่วนร่วมอะไรไหมครับแบบว่า
อ่า
ไม่มีไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย
เจกันสักอัน
พูดเร็วไปเหรอ
เร็วเกิน
เจกันสักอันมีไหม
No ไม่เกี่ยวบ้านหลังนี้ไม่เกี่ยวกับนะแน่
อ่า
It's for my mom and dad ใช่
อ่
เออ
ค่ะ
ทำไมไม่อยากให้เขาส่วนร่วมล่ะคะช่วยเติมของสักหน่อย
า
เออแล้วถ้าเขา
อะไร
ไอเดียไอเดีย
เสนอตัวอยากจะท
ไม่ พี่แบร์เขาก็มีบ้านของเขาที่เขาใหญ่ด้วยอืม
เอาเลย
ก็เลยอยากให้เป็นเราร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ อันนี้ให้พ่อกับแม่
อืม
เอ่อ ต้องใช้คำว่าเรือนหอเลยเนาะเอิ่ม
เออ
บ้านของเราในอนาคต ใช่ค่ะ อันนั้นก็ต้องทำร่วมกัน
อันนี้เราจัดการเองก่อนของของคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ
ไอ้เรื่องนึงเห็นไปออกรายการแล้วหลายคนก็อึ้งแล้วก็เอ็นดูไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่เราบอกว่ายาย่าก็เป็นหนึ่งในคนที่สทรเหมือนกัน
สทร
ไม่คิดว่าจะได้ยินจากยาย่า
Yeah จริงเหรอคะ
ค่ะรู้ฟีรู้ feedback ไหม
หนูว่าด้วยหน้าตาหนูหนูดูเหมือนคนอยากรู้อยากเห็นมากเลยนะหนูแบบ
รู้ feedback ไหมหลายๆคนก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันไม่คิดว่าจะได้ยินจากยาย่า
เหรอคะ โอ
สท้รอ่ะลูก
อืมเอาจริงๆหนูว่ามันมันแบบเริ่มต้นจากจาก moment ที่เราทำงานทุกวันใช่ไหมคะแล้วแบบไม่ค่อยเหมือนแบบทุกวันมันจะอยู่แต่ใน bubble
อ่า
อ่า
แล้วเราจะไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลกภายนอกเลย มันมาจากจุดจุดนั้นที่แบบเริ่มรู้สึกว่าอะไรทำไมไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็เลยก็เลยแก้ปัญหาด้วยการตั้ง account หลุมแล้วก็ไปดูเองเลย ใช่
อย่างเรื่องที่เราใส่ใจเป็นพิเศษค่ะเขาใช้คำว่าใส่ใจเนาะคือเรื่องอะไร
เรื่องไหนที่คนอื่นพูดแล้วเราไม่รู้เรื่องเราอยากรู้ด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ำแสดงว่าก็เกาะ
จริง ๆ มันสำคัญนะ เราต้องเรา เราต้อง เราต้อง we have to know ว่า
อืม
โลกภายนอกแบบแบบรอบรอบข้างเรามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อ่า
สมมติว่า
อือฮึ
อย่าง
สมมติว่าเรื่องที่เราไม่รู้อะ
important สำคัญ
อืมเวลาเรื่องที่เราไม่รู้เราถามเขายังไงแบบว่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษว่าเฮ้ยยังไงแบบเสียงเสียงเสียงเป็นยังไง
ส่วนมากเราฟังเราแอบฟังคนอื่นเขาคุยกันแล้วก็เหมือนแบบ I don't know what's happening แบบไม่รู้เรื่อง
เออ อ๋อ
แล้วก็เกรงใจเพราะว่าเขาอธิบายมาหลายรอบแต่แบบ เอาจริงๆยอมรับหนูช้านิดหน่อย
เออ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 
ตอนที่ฟังคนเล่าอะไรอย่างเงี้ย
แสดงแบบว่า
แสดงว่าเราก็เกาะติดสถานการณ์ทุกเรื่องอยู่
พยายามเท่าที่ทำได้ค่ะ
อย่างเรื่องที่ล่าสุดที่ที่ตามอะค่ะคือเรื่องอะไร
ไม่ได้มี เรื่องอะไร
เรื่องอะไร
คะที่สามารถพูดได้ ว่า
ไม่อยากบอก
แสดงว่าเป็นเรื่องที่แบบว่า
เลย
ก็ก็ ooh everything
เออ
อ๋อ
yeah
เรื่องในเรื่องในวงการตามไหมคะ
ด้วย
เออด้วยเรื่องเรื่องที่เป็นกระแส
เรื่องข่าวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเช้า
แล้วเวลาถามถามยังไงอะคะ
ติดตามหมด
ไม่ทุกเรื่อง
อ่า
ไม่ทุกเรื่องบางเรื่องที่หนูแบบ
เออ
ก็จะ like skip ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
จากการที่ จากการที่
เหมือนโดนสัมภาษณ์เข้างานเลย
เออ จากการที่เราเป็นดารานักแสดงคนบันเทิงค่ะ
เป็นซุปตา
อ่ะฮะ
มันมันเป็นเรื่องยากไหมคะที่จะต้องซ้อแซหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องแลกหรือเปล่า
หรือมันต้องระวังไหมคะ
มันต้องระวังไหม
เอออาจจะแบบว่า เรามองยังไงยาย่า
หมายความว่าอะไรคะ
เวลาเวลาเราเป็นซุปตาอย่างเงี้ยบางเรื่องแบบว่าอย่างเงี้ยสทรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
อืม
อาคนก็ไม่คาดคิดว่าซุปตาอย่างยาย่าจะต้องสนใจใส่ใจเรื่องเรื่องชาวบ้านเรื่องคนอื่นอะไรแบบนี้เออ
อยากรู้
อยากรู้ก็อยากรู้อ่ะเนาะ
อยากรู้
ค่ะ มีใครไม่อยากรู้บ้าง
มันทำให้
เออ ภาษาอังกฤษ
บอกว่าบอกว่าไม่อยากรู้หนูไม่เชื่อหรอก
เออเออ ภาษาอังกฤษคืออะไรอะสทร
curious
อ๋อเชื่อเลยอ่ะเนาะ
สงสัย
ใส่ใจใส่ใจ
ดูน่ารักดู soft เลยนะ
และใส่ใจ
เออ
เห็นว่าถึงขั้นต้องตั้ง account หลุมเลยเหรอลูกเวลาเข้าไปส่องเฟซบุ๊ก
ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้นค่ะแต่ว่าบางทีแบบ เราก็อยากรู้โดยที่เราไม่ได้อยากให้คนอื่นรู้ว่าเราดูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อย่างการตาม
อันนี้พูด I'm so honest today
ในการตามเรื่องของคนอื่นอะค่ะมันยากลำบากไหมคะ
พอเราเป็นซุปตา
อ๋อเหรอ
เออ
คนอื่นเห็นอาจจะเป็นประเด็นอย่างนี้ไงอุ้ยยาย่ามารู้เรื่องนี้มาตามเรื่อง
คะ
เออ
นี้เลยแบบ
หมายถึงว่าเวลาเขาไลฟ์สดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปดู
เออหรืออะไรแบบเนี้ย
เรามีวิธีเข้า
อะไรอย่างเงี้ย
ในมุมเรา
เนียนๆไหม
เพราะชื่อมันก็จะเด้งไงว่า
อ่ะ อ่า
หรือไม่ก็บางทีหนูให้อะไรทีมงานอะเปิดแล้วก็ไปนั่งฟังเขาอะไรอย่างเงี้ย
รอ
สุดยอด
เขาเปิดแล้วก็เลยพี่เปิดเลย
เออ
อ๋อ
หนูไม่ดู
เขาตาเราไปดูเอง
อ๋อหูฟังหูฟังเออ
หูฟัง
แล้วพี่แค่ใส่
ถ้าอยากรู้ there's a way มันมีทางเสมอค่ะ
พี่แค่ใส่ใจทุกเรื่องไหมคะในวงการ
แล้ว
อืมก็อยากใส่ใจทุกเรื่อง แต่ว่าเท่าที่มีเวลาดูเท่านั้นเอง ถ้าเราไม่ดูเดี๋ยวก็มีคนอธิบายให้ฟังอยู่ดี
เออ
มันผ่านหูเราเนอะ
ก็เลยรู้ไปเลยดีกว่า
ก็เลยอยากรู้แบบ like จริง ๆ ไม่ได้ไม่ได้จากจากอีกคนที่เขาฟังแล้วเขามาวิเคราะห์ใหม่อีกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เอ
เออ
อันนั้นนะอันนั้นนะอันตรายนะคะ
อ
เราต้องเราต้องได้ the real information อะไรอย่างเงี้ย
ต้องกรอง
อ๋อเราอยากได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
อย่าบางทีมันผ่านความคิด opinion แล้วมันโดนส่งต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีมีเคยชวนพี่แบร์ไปใส่ใจบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ย
ก็ ส่วนมากพี่แบร์ก็จะไหนเล่าสิ
อ่า
ไหนเราสิ
เราเราเป็นเหยี่ยวข่าวเหรอ
แต่เขายุ่งนะคะ ช่วงนี้เขาน่าจะไม่ค่อยมีเวลาดูอะไรหรอก
แสดงว่าเราก็ฟังเราก็สรุปเรื่องราวทั้งหมด
ให้พี่แบร์บอก
เติมข้อมูลให้พี่แบร์เลย
ใช่
เออสรุปที่เอาฝากบอกแฟนๆหน่อย ค่ะที่เขา
Oh God
แบบตกใจว้าวกับสิ่งนี้ของเรากับการที่
ไม่ต้องตกใจมันเป็นเรื่องปกติ
หนูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ใส่ใจและ
ใส่ใจ
เอ่อ what's the word สงสัยค่ะ
เออ
อ่ะเรื่องสุดท้ายค่ะหลังจากที่ได้ไปขึ้นคอนเสิร์ต
เอส
เออเป็นยังไงบ้างคะแซ่บเชียว
สองรอบใช่ไหมลูก
จริงๆแบบ หนูชอบผลงานของเจฟมาตั้งนานมากๆมากๆมากๆแบบเพลงเขาเพราะเสียงเขาแบบ amazing มากๆจริงๆ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ร่วมเวทีกับเขา
กับการขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้เราต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมร่างกายยังไงบ้าง
ก็ซ้อมนิดหน่อยก่อนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเท่าเท่าที่เท่าที่แบบเรามีเวลาไปซ้อมอะไรอย่างเงี้ยก็ เฮ้อตื่นเต้น
อ่า
อยากแก้ตัวหลายรอบแบบอยากแก้ตัวหลายอย่าง แต่ว่าก็ก็ I was very happy สนุกมากๆค่ะอือฮึ
แต่ว่าหลายๆคนก็ชื่นชมนะคะเรื่องสไตล์เรื่องของการเต้นอะไรต่างๆก็ดูเป็นที่ยาก
ก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ร้องเพลงและเต้นขนาดนี้มาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็ก็ถือว่าเหมือนมาเป็นการ refresh ตัวเองว่าว่าเอ๊ะเราก็ยังแข็งแรงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อกี้บอกว่ามีโอกาสก็อยากแก้ตัวหมายความว่ามันมีจุดผิดพลาดตรงไหนไหมคะลูก
มีนิดๆหน่อยๆค่ะ แต่ว่าก็ก็ก็ถือว่ามันก็ก็
อ๋อ
complete ดีค่ะ ใช่ค่ะก็จริงๆไม่ได้ทะไม่ได้แบบร้องเพลงตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แล้วก็ตอนที่ต้องร้องสดมันก็จะแบบตื่นเต้นนิดหน่อย
แต่คนที่ดูตื่นเต้นมากๆคือพี่คิมพี่คิมเบอร์รี่ที่เขาไปเชียร์ติดขอบเวทีเลย
อ่า มาเป็นมาเป็นกำลังใจ
เออเป็นกำลังใจเราได้บอกกับเพื่อนยังไงบ้างคะว่ารอดูนะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะอือฮึ แค่บอกว่าแค่บอกว่าเราขึ้นเพลงไหนแค่นั้นเอง
อ๋อ
ไม่ได้บอกด้วยว่าเพลงอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อให้ให้เพื่อนเซอร์ไพรส์
ใช่ค่ะเขาจะได้ enjoy concert เหมือนที่คนอื่นเขา enjoy
และ feedback ที่เขาพูดมาถึงหูเราล่ะคะเขาบอกว่า
เพื่อนก็ภูมิใจในตัวเรา
อ่า
อือหือ
<laughs> อืมเขาชื่นชมไหมคะว่า part นี้ part นั้นดีมาก
ที่บอกว่าเสียงดี
เออ
ติดใจนะคะมีอีกไหมมีอีกไหมคอนเสิร์ตไปเป็น guest อ่ะ
อะไรนะคะ อู้ไม่น่าไม่น่าไม่น่าค่ะ
อ๋อ
อ่าฮะ
เห็นเห็นชื่นชมพี่เจมส์เรื่องเสียงเรื่องอะไรต่างๆพี่ย่าเคยออกเพลงมาก่อนหน้านี้แต่ว่าเป็นเพลงประกอบละครใช่ไหมเออ
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ เป็นเพลงก็คือเหมือนแบบร้องในฐานะตัวละครอะไรอย่างเงี้ย
เออมีอยากอยากมีเพลงเป็นของตัวเองไหมคะ
ซิงเกิลแรกซิงเกิลเดี่ยว
เออ
คิดนานเลย
ก็ถ้า ถ้าถึง moment ที่เราเราเจอเนื้อที่รู้สึกว่ามันมันตรงกับตัวมาก ๆ ก็ก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะว่าทางช่องเองก็มีค่ายเพลงอยู่แล้วนะ
ค่ะใช่ค่ะเพลงดีด้วย
อืม
อ่
เอ
อืม
าหรืออาจจะออกคู่กับณเดชน์เลยก็ได้
อ
ตัวแม่
<laughs>
ถ้าถ้าเนื้อเพลงมันใช่ก็ก็ก็
เออ
ต้องรอดูค่ะอยากอยากทำอะไรที่มันแบบมันแตะหัวใจเราแล้วร้องออก
อ่
เออ
มาอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง
า
อาจจะแต่งมาจากเรื่องจริงของเราเอาไปเปิดไว้ในงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยบ้าๆนะ
อ๋อไม่
<laughs> ทำไมล่ะคะ
ไม่รู้อ่ะ
เออมันมันคนมันเขินใช่ไหม
นิดนึงค่ะแล้วเราก็มันมีแบบทางย่ากับพี่แบร์ก็มีเพลงที่เราชอบที่รู้สึกว่ามันมาตรงใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเยอะค่ะ
โอเค ไหมโอเคเนอะ
โอเค
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวมีหลายงานอาทิตย์